ว่าอยู่แถวนี้แล้ว
ฮะ
มึงจะไปซื้อหยังเดี๋ยวนี้
ว่ากูไปซื้อน้ำกินนี่ละ
บ่โอ้ซื้อน้ำกิน
มึงว่าอุดหนุนค่าซ่าแต่ว่าจักร้อย
ค่าซ่าใช่หรอ เอามา
แล้วกูถามมันไปจังไรกูถาม
โอ้ยก็ไปจะได้มาสิเดี๋ยวไปย่างเขามันสิตายแดดเขาผมก่อน ตลาดคลองถมพี่น้องบ้านท่าลาด สาธิตว่าสิมาเลาะตลาดว่าซั่น สาธิตลุกขึ้นดูอย่านั่งแม่ล่ะ ตลาดอยู่ไสนี่สา
อยู่บ้านท่าลาดครับ
บ้านท่าลาดบ่ โอ้ยเสียงเพลงเสียงเพลง สา บอกพี่น้องเขาดูบ้านไหน
อยู่บ้านท่าลาดครับ
ตลาดเสียป้อมบ่โอ้มื้อนี้สิมาซื้อหยังล่ะ
ครับ
หาบ่แนวกินติ โอ้หาบ่แนวกิน โอ้ยมันบ่ไปรอดอกเสียงเพลง เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาธิตสิพาเลาะพี่น้อง เลาะเบิ่งอาหารแถวตลาดคลองถมยามมื้อแลงพี่น้อง สาธิตจะเข้าไปเบิ่งหยังนี่สานี่ เบี้ยหยังนี่ โอ้เบี้ยซ่า จักบาทละนี่ โอ้เบี้ยละ25พี่น้อง
20 บาท
ฮะ
20 บาท
โอ้ย20 บาทบ่ เด้อพี่น้องเด้อ20 บาท โอ้เขาเป็นตะปูเถอะสา มีเงินบ่ล่ะ
เอาไปซื้อ
โอ้มีแล้ว
มีแล้ว
โอ้มีแล้วพี่น้องเพิ่นว่าสาธิตว่ามีแล้วว่าซั่น โอ้ฟังนี่เป็นไก่เนาะไก่ย่างเนาะ ไก่อบโอ่งหมดแล้วนี่ นี่พี่น้องอบโอ่ง โตจักบาทละนี่
120ครับ
120เนาะ โอ้พี่น้องเด้ออยู่บ้านทางใดล่ะ
แค่ต้นพึ่ง
ต้นพึ่งเนาะ สาธิตให้บ่มีเงินจักบาท <laughs> สิอุดหนุนอยู่ โอ้ฟังพี่ข้างซ้ายซ้าย พี่ให้บ้านไหนนี่ เป็นบ้านเดียวกันนี่บ่ ฮะ ถามมาดูเป็นขายยังไงไหม ขายยังไงล่ะยาย โอ้ลิ้นใหม่พี่น้อง โอ้ ซีรี บักสลีถุงจักบาทละนี่
ถุงละ20กับถุงละ50
โอ้20กับ50พี่น้อง อายุจักปีละยาย อายุจักปีละ โอ้80แล้วพี่น้อง ขายดีอยู่บ่ยาย ขายดีบ่
โอ้ยก็จำเหนือนั่งเฝ้า
โอ้นั่ง <laughs> นั่งเฝ้าเนาะยายเนาะ สาธิตว่าสิอุดหนุนเพิ่นบ่มีเงินจักบาทใช้ละเงินเด้ล่ะ
บ่เอามาไว้เนาะ
โอ้ย มาย่างตลาดมื้อแรกแล้วบ่เอาเงินมานำ มาไปทางพุ่น ย่างก่อนมึงพี่น้องห้องผมด้วย โอ้พี่น้องคุ้มไก่บ้านบ่ เพิ่นเขียนว่าไก่บ้านว่าซั่น บ่แม่นไก่บ้านบ่แม่นไก่ป่าเนาะ
ไก่บ้านบ้านท่าลาด
โอ้ยบ้านท่าลาดพี่น้อง
ห้องผมนี่พร้อม
ห้องผมเสียป้อมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขายไก่บ้าน
โซ่มาเพิ่นให้ใส่แม่
เป็นตัวละจักบาทละนี่
ตามราคาโลด
โอ้พี่เพิ่นเขียนราคาไว้พี่น้อง150 100เนาะ มักตัวใดมาเรียกดูเด้อพี่น้องเด้อ แม่ค้าอยู่บ้านไหนเลยแม่ค้า
แม่ค่ะก็อยู่บ้านท่าลาด
บ้านท่าลาดเนาะ
ใกล้กับใกล้บ้านท่าลาด
ใกล้บ้านท่าลาด ทำจะเอาหลายกับโทรสั่งเลยเนาะ
โทรสั่งได้
เบอร์โทรมา
088
088
0322
0322
658
658
ไก่บ้านยายดวง
ไก่บ้านยายดวงเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่บ้านไก่สด
ผู้ใดสนใจไก่บ้านพี่น้องเป็นการเป็นงานเนาะโทรมาโลดพี่น้อง
ๆสั่งได้จ้า
สั่งคนใดพี่น้อง ผักก็มีพี่น้อง ฟังพี่ก็มีอยู่ ขายยังไรยายคือเรียกผักแท้
กระถินจ้า
ในมากระถินขายจังไดล่ะในกระถินนี่
ถุงละ10 บาท
โอ้พี่น้อง
แกใส่ถุงมันหลลวก
บ่ได้ยากเลยพี่น้องเด้อมากระถินนี่บ่ได้ปอกยาก ไปฮอดก็กินรอดถุงละ10 บาท
มันลวก
ขายดีบ่ล่ะยาย
เรื่อย
เรื่อยๆเนาะ อันนี้ผักหยังนี่
ๆผักกะเพรา
ผักกะเพราเนาะผักอะไรนี่ก็พืชผักไส้เนาะ ปีกล้วยก็มีพี่น้อง ฟังพี่เป็นป่า มาแต่ไสเนาะแม่ค้านี่
แถวนี้แหละจ้า
โอ้อยู่แถวบ้านเฮาเนาะ
จ้าแถวบ้าน
มันหมานเด้อดันหมานเด้อ ใส่หยังเนาะเลาะหาหยังเนาะ
เจ้าหยังครับ
ฮะ
ของยูทูบเจ้าหยังอะเนาะ
ยูทูบพี่เด้อเจ้าของช่องนี่ดิ
ชื่อหยังอะ
สาธิตตายสูงมันตายต่ำเด้
ฮะ
สาธิตตายสูง
ว่าเอาอยู่แล้วอยู่อันอยู่แล้วทำไมไอ้เจ้านี่บอกมึงปาก
บอกคนละอันนี้อันนั้นตายต่ำอันนี้ตายสูงเออ
เอาไป
เพราะว่าเพิ่นน่ะเล่นแต่ต่ำเพิ่นนี่มักแท่งสูงเลยตายสูง
ตอนพี่น้องเขาใช้คลิปว่าพี่น้องกันบ่
บอยคนละเผาเลยดิ
ว่าแล้วพี่น้องกันที่นา
บ่นาคือกันยังว่าซื้อคนละซื้ออยู่
อันนี้ตายสูง
อันนี้ตายสูงอันนั้นตายต่ำ
<laughs>
ไปเบิ่งพี่น้อง
มีคนกดติดตามหลายอยู่บ่ครับ
โอ้อันนี้ซ่องไม้บ่หลายปานใดซ่องใหญ่นั่นแสนกว่าอยู่
ช่องใหญ่ช่องหยังล่ะ
ช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร
ฮะ
วิมลเพื่อนคนทำเกษตร
แล้วคนให้เนาะ
เป็นซ่องงัวดอกอันนั้น โอ้ฟังพี่น้องผัก โอ้ หนังเข้มพี่น้องหนังเข้มก็มีหมักนาว ถุงละ10 บาทพี่น้องหมักมะละบนห้องเหรอ มะละเนาะ
ขี้นกจ้า
มะละขี้นก จานจักบาทละนี่
10 บาทจ้า
จานละ10 บาทพี่น้อง
ต้มให้เรียบร้อยหนังเค็ม
ต้มหนังเข้มเอาหนังเข้มต้มที่
จ้าต้มทีเล็กก็ต้มมาให้เรียบร้อย
โอ้ขี้เล็บก็ต้องติดต้มยากพี่น้องเมื่อหอดแกงเลยด้วยสา
แกง
แต่ละเงิน โอ้ยบ่มีเงินมาซื้อของอะไรบาท ผักก็มีเนาะ
จ้ามีผักมีหยัง
แม่ค้ามาแต่ไสละบาท
มาจากบ้านฟังแดง
บ้านฟังแดงเอ้ารู้จักกันอยู่บ่
อยู่เกษม
โอ้ยคุ้มเดียวกัน
กับหนุ่มรูปหล่อ
บ่มาอุดหนุนกันเลยคุ้มเดียวกันแม่บักษาแม่ มาย่างตลาดจะได้บ่มีเงินบ่นี่ โอ้ฟังพี่กับผักพี่น้อง นี่แต่ผัก ไปจังไหนหมานอยู่บ่
หมาน
หมานเนาะ โอ้ผัก
จังไหนเจ้า
อยู่จังซี่แล้ว อันนี้เป็นเครื่องคั่วเนาะ เครื่องคั่วมีทุกอย่างพี่น้อง ผักก็มีพี่น้องเพิ่นฟังมันผักมักแตงมักพริก ปลูกเองเบิดเนาะ ปลูกเองพี่น้อง เทียมพริกมีครบเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นการเป็นงานต้องการอยากได้เนาะ บ้านฟังมาแต่ฟังแดง ครับบ้านฟังแดงเบิดเอาหูจักเพิ่นอยู่บ่สา หูจักบ่ไผล่ะ
ยาย
ย่าหยัง
อยู่ อยู่ล็อกคุมบัตร
ลูกคุมบัตร สาธิตหูจักอยู่พี่น้องแต่ว่าผมมีเงินซื้อซอย
แม่น
ผมมีเงินจักบาทโอ้ยสาธิตเลย มาฟังนี่หนังแห้งพี่มันเป็นหนังแห้ง เนื้อแห้งเนื้อแห้งถุงจักบาทอันนี้
ถุงละร้อย
โอ้ถุงละร้อยพี่น้อง เมียข้าอยู่บ้านท่าลาด
เนื้องัวเนื้องัว
บ้านท่าง่วงบ้านท่าลาดเด้อพี่น้องเด้อ
เนื้องัวเด้อนี่เด้อ
อันผู้ใดต้องการจะได้หลายโทรสั่งเนาะ
แมนแมนโทรสั่งโทรสั่ง
เบอร์โทรมารู้ล่ะ มีเบอร์โทรอยู่บ่
มี
บอกพี่น้องเขาว่า
087
087
855
855
8753
8753เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดต้องการเนื้อแห้งบ้องห้องแห้งเดือนเดียวเนาะ
ส่งไปให้ลูกให้เต้ากรุงเทพกรุงไทยก็ได้เบิด
กรุงเทพพี่น้องส่งมาน้ำเจไม้บ่
แมน
บ้านท่าลาดพี่น้องเบอร์โทรตามเบอร์โทรพี่น้อง มักแตงจากสวนเลยเนาะ
โอ้ยสวนสดๆนี่จากสวนเลยล่ะนี่
โอ้ยสวนสดๆเก็บมาใหม่ๆพี่น้อง พูดแม่นบัดมักพริกนี่ก็ปลูกเอง
พี่น้องบ้านฟังแดง
บ้านพี่น้องบ้านฟังแดงใส่ละสาเอาเงินมาซื้อซอยเพิ่นดู
มาซื้อบักแตงสวนนี่
ซื้อบักแตงสวนไปกินนี่ไหม โอ้ยสา
สดๆจากสวนนี่
สดๆจากสวนพี่น้อง ปลูกจังไรล่ะยาย
ฮะ
ปลูกหลายอยู่บ่
โอ้ยปลูกเท่าละอันเครื่องไร่นี่ล่ะบ่ปลูกหลายดอกก็ได้
โอ้บ่ได้ขายส่งบ่หรือมีผู้ต้องการ
ก็
อยากได้
ถ้ามันหลายแน่ก็ส่ง
โอ้หันหลายส่งเนาะ โลจักบาทเขาขาย
20 บาท
โลละ20 บาทมันไปรับเองนี่สวนเดบัน
อันโลละ16 บาท
โอ้16 บาทเนาะไปรับค่าสวนเนาะ ผู้ใดต้องการนะ
ของมาขาย20 บาท
20 บาทเนาะ มันไปเป็นการเป็นงานไปซื้อจากสวนสิได้ถือลงเนาะยายเนาะ บ้านฟังแดงเนาะยายบ้านฟังแดงพี่น้องเพิ่นมีทุกอย่างเลยพี่น้องบักพริกก็มี ผักกาดหินก็มีพี่น้อง นอนมักฟังนี่ก็มักหยังละซานี่
หมัก ดิน
มักดินไม้
หมักซักผ้า
มักดินไม้มักซักผ้าพี่น้องอันนี้กล้วยเด้อพี่น้องเด้อฟังนี่ กล้วยหวีละ30 บาทพี่น้อง ฟังนี่ข้าวสาร ข้าวสารปลอดสารพิษบ่เนาะปลอดสารพิษเนาะ <laughs> มีข้าวหยังแน่น่ะนี่
ข้าวมันปูเป็นข้าวเจ้า
ข้าวมันปู โอ้มันคือสีจังสีมันเป็นข้าวหยังข้าวห้อง
ห้างค่ะ
ข้าวห้างบ่
ค่ะ
โอ้ข้าวห้างพี่น้อง อันนี้ข้าวมะลิกับข้าวห้าง ถุงจักบาทโอ้นี่ราคาเพิ่น50 กิโลหนึ่งบ่
ค่ะ
โอ้กิโลหนึ่งพี่น้อง เขากินเพื่อสุขภาพเลยเนาะไม่ใหญ่เนาะ มาแต่ไสได้ใหญ่ บ้านดอนหวายโอ้มาไกลอยู่เนาะ บ้านดอนหวายพี่น้องผู้ใดต้องการอยากได้เด้อพี่น้องเด้อจะมาเลาะซื้อเอาอยู่ตลาดคลองถมบ้านท่าลาดพี่น้อง เพิ่นเปิดทุกมื้อวันอังคารกับวันเสาร์เนาะ เพิ่นเปิดพี่น้อง มาพี่น้องเรามาฟังพี่ มาฟังพี่ผลไม้พี่น้อง เงาะโลละ 35 บาท โอ้นี่หมักสีดาพี่น้อง หมักสีดาโลละ35พี่น้อง ลำไยโอ้มีถูกอย่างเลยดิคุณสุดคุณมาแต่ใส่น้อยแม่ค้าเฮา ฮะ ทางโคตรเนาะ พี่น้องต้องการจะได้ผลไม้เด้อพี่น้องเด้อยังมาแรงมาโลดพี่น้องตลาดนัดคลองถมบ้านท่าลาดพี่น้อง หลายอย่างอยู่พี่น้องคนขาย ไก่ย่างภาษา เป็นยังไง ไก่ย่างพี่น้อง ฟังนี่เป็นฟังเนื้องัวเนาะ ผู้ใดต้องการเนื้องัวเด้อพี่น้องเด้อเนื้อหมูเนื้อ เนื้อหมู มีร้านเดียวเนาะสาเนาะ
มีร้านเดียว
ร้านเดียว เนื้อหมูโลจักบาทละเนื้อหมูเฮานี่ โล220พี่น้องโอ้หัวหน้าเมื่อยอยู่บ่ แก่จักหน่อยอยู่บ่ <laughs> อันเมื่อยแล้วแก้ตัวเฮ็ดจังได
แก้บ่ได้ดอก
บ่ มันแดดร้อนเนาะ ฟังนี่ปลาเผาพี่น้องปลาเผาก็มีอยู่ มันยอดแข็งพี่สา โอ้มางยังอะไรเนาะ พี่สา มาเอาแล้วโคโดบ่เขาห้องแม่นอยู่บ่ มางยังอะไรเนี่ยนี่ โอโดโคโดแม่นอยู่คือเป่าถืออยู่พี่น้องโลเจ้าบาทละนี่ โลละ70พี่น้องอันนี้มักซิดาลำไย โอ้พ่อค้าเขามาแต่ไสเนาะ
อยู่บ้านนี่แหละครับ
โอ้อยู่บ้านฟังแดงเนาะเอาหูจักกันอยู่บ่สา
มันมีอยู่
บ่แม่นสาว่าบ่แม่น ฮะแม่นอยู่เนาะ
ผมจักว่าอยู่นี่
บ่
อยู่
โอ้พี่น้องเด้อพี่น้อง ไปกินลำไยกันมาพี่น้องมักลกโคโดก็มี ตลาดคลองถมบ้านท่าลาด มาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาสาธิตมาเลาะเบิ่ง ต้มเส้นต้มหยังนี่สา ต้มหยัง ต้มข้าวเปียกหิวอยู่บ่ กินอยู่บ่ สาธิตว่าประมาณเด็กน้อยว่าซั่นเอ้ยต้มถุงละจักบาทแล้วนี่
20 บาท
ถุงละ20 บาทพี่น้อง
จ้ากล้วยก็มี
กล้วยก็มีนะครับเด้อนี่มาเลาะหายังมาแรงพี่น้องมาเลาะซื้อโลด โอ้ฟังนี่สิ้นโอ้ยเพ่งเพ่งเพ่ง ตลาดยังมาเลี้ยงพี่น้องคลองถมบ้านฟังแดง สาธิตมารอตลาด แต่ว่าหันบ่มีเงินมาจักบาทจังไดผู้บ่าวบ่มีเงิน
หน้าตามันบ่
เออ
แม่นี่อ้ายสาธิตนี่
อันนี้ ปลาข้างนี่ปลาสมหรือปลาหยังอันนี้
แซ่บอันนี้ปลาเอือบจ้า
ปลาเอือบห้องปลาเอือบเนาะ
จ้า
นี่พี่น้อง แต่เฮามาแต่ไสนี่
มาแต่สีสงคราม
โอ้สีสงครามพี่น้อง
ปลาเอือบสีสงคราม
สีสงครามเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเอือบพี่น้อง
ปลาเสื่อมก็มีจ้า
มันว่าไม่ค่อยเป็นแม่มันหมอจังมากอดข่อย
เอ้า มีหนูพร้อมพี่น้องหนูโลจักโตจักบาทละหนูนี่
มีตัวใหญ่ๆน่ะ130 จ้า
โอ้ 130 เป็นหนูเลี้ยงบ่
เป็นหนูผู้จ้า
หรือหนูป่า
หนูหวาย
โอ้หนูหวายพี่น้อง
จ้า
อันนี้ปลาเนาะปลาเอียบปลาเอียบพี่น้อง
อันนี้ปลาย้อนปลาเสื่อม
มาทุกมื้อเลยเนาะ วันอังคารนี่
จ้าวันเสาร์กับวันอังคาร
โอ้เพิ่นมาทุกมื้อพี่น้องผู้ใดต้องการจะได้ปลาเอียบเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ามาเอาในเด้อบอกเพิ่นแน่
เฮ็ดอาหารกินยามมื้อแลงแซ่บๆพี่น้องมาโลดนี่
ปลาน้ำสงคราม
ปลาน้ำสองข้ามเพิ่นว่ามาหาเลาะเสือพี่น้อง
แซ่บๆจ้า ปลาเสื่อมก็มี
ปลาเสื่อมโลจักบาทปลาเสื่อม
250
205พี่น้องอันไม่หยังอันนี้อีเล่จังซี่
ไข่ปลา
โอ้ไข่ปลาบ่เนี่ยนี่
จ้า
ไข่ปลาพี่น้อง โอ้หลายอย่างอยู่แต่ว่าสาธิตบ่มีเงินจักบาท
แม่น
ผู้สิบ่ได้ซอยดอกเนาะ
ไอ้สาธิตกับบ่มาซื้อซอยน้องเด้
เดี๋ยวถึงเลขก็นะสาเนาะ
นั่น
ได้เงินได้โบนัสก็เนาะ จังมาเหมาซอย ช่วงนี้เงินบ่ทันได้เงินขาดกระเป๋าอยู่สาธิตก็ได้ โอ้ไก่บ้านบ่เนาะ
จ้าใกล้บ้าน
ไก่บ้านซื้อไก่แถมคาพร้อม
แถมค่ะ
โอ้พี่น้องตะไคร้พร้อมเด้อนี่ไก่บ้าน
จ้ามีเบิดผู้แนวค่ะไปฮอดยังจะบ่ได้ต้มให้พร้อม
เนาะต่อไปสิได้ตักใส่ปากให้เนาะ ตัวละจักบาทละนี่
ตัวละ100 กว่าบาทค่ะ
ตัวละ100พี่น้องผู้ใดต้องการไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อลงมาตลาดคลองถม ร้านเฮาชื่อว่าญาติร้านหยังล่ะย่ายหยัง
ไม่เกตค่ะ
ย่ายเจดเนาะ
ค่ะอสม
โอ้ถามหาย่ายเจดโลดพี่น้องเพิ่นมีไก่พร้อมปลาแห้งก็มี
ค่ะ
บักหอยสลีของเฮาบ่นี่
ค่ะของพวกเดียวกันนี่แหละค่ะ
โอ้ของเฮานี่ล็อกหนึงจากเสาขึ้นมานี่แม่นเบิดเนาะ
ค่ะค่ะค่ะของไทเฮานี่แหละค่ะ
โอ้พี่น้องนี่ไข่ปลาก็มี
ค่ะไทยเลยค่ะ
ไข่ปลาเด้อพี่น้องเด้อปลาขาวปลาสอยยังมาเลี้ยงมาเลาะ ข้างนี้เป็นมุก หน่อไม้ไข่อิหยังอันนี้ ภาษา ไม่ยังต่อบ่นี่
แม่น
ลูกต่อเนาะ
ตัว
โอ้ต่อพี่น้อง กระปูดองก็มี โอ้หลายอย่างพี่น้องหลายอย่าง ฝั่งนี้เป็นอาหารสำเร็จรูปพี่น้อง อาหารสำเร็จรูป โอ้มีอย่างแน่นอนเลยเนาะ
ปลาร้าปลาร้า มีสมพักเสียน
โอ้สมผักเสียนถุงละ10 บาทบ่ ถุงละ10 บาทพี่น้อง
10 บาทซุปหน่อไม้กัน10
ซุปหน่อไม้ก็10 บาทอย่างละ10ละ10เนาะ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากข้าวแลงมาซื้อไปเฮ็ดกินยามมื้อแลงพี่น้อง ลงมาคลองถมพี่น้องคลองถมตลาดเสียป้อมพี่
ปลานิลหมักค่ะปลานิล
ปลานิลหมักเป็นขายเป็นโลหรือขายเป็นตัวนี่
ขีดละ10 บาทจ้า
โอ้ขายเป็นขีดก็ได้เนาะขีดละ10 บาทโลละ 100
ขีดละ 10 บาทโลละ100
โลละ100ละ100ปลานิลสด
อร่อยอร่อย
อันนี้เฮ็ดบดบ่หรือเฮ็ดหยังอันนี้
ของขาวค่ะปลูกเอง
โอ้ปลูกเองเนาะอยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะหม่องสวนเฮา
อยู่บ้านฝั่งแดงนั่นแหละ
บ้านฟังแดงเนาะบ้านอูเหมาพี่น้อง
อัดก้อนเอง
อัดก้อนเองเฮ็ดเองเนาะ
แมนค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้เฮ็ดก็มาซื้อเอาพี่น้องนี่มาแลง มาพี่น้องมาเบิ่งฟังพี่ฟังพี่ โอ้ ปลาเลี้ยงบ่สาหรือปลา คือหูจัก บ่ ฟังพี่น้อง อาหาร อาหารสำเร็จรูปเนาะ แม่นหยังล่ะสาในห้างนี้
มีเบิด
มีเบิดทุกอย่าง เป็นลงไปไว้เรียบร้อย แม่ค้ามาจากทางใดเนาะ บ้านฟังแดงเนาะเอ้าสา <laughs> แม่ค้าบ้านฟังแดงพี่น้อง ขายอาหารอัน สำเร็จเพิ่นว่า ฟังนี่คาหรือขิงคาขิงนี่เนาะ จานจักบาทละยายนี่ จานละเศร้าเนาะขิงสดเนาะ ปลูกเองบ่ยายหรือรับมา โอ้เพิ่นรับมาเนาะโอ้ตุพุ่นเนาะ ของยายมีแต่ฟังนี่เนาะมักไข่ผำ มักไข่ผำก็มี โอ้ ต้มหน่อไม้ไปนะมันไปทอดนี่แกงหรือบ่นี่ โอ้เป็นหน่อไม้ซุป ถุงเจ้าบาทละยายนี่ ถุงละ20 บาทพี่น้อง ถุงบอกยายเลยไปฮอดก็ซุปแล้วเนาะ โอ้ นี่พี่น้อง มาหาเลือกซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ขายหยังแน่ล่ะยายหยังเก่า โอ้ เนาะผักบัวผักอันเนาะ ผักปลูกเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดต้องการจะได้อัน มาโลดพี่น้องยังมาแรงตลาดคลองถมยังมาแรงมาเลาะซื้อเอาพี่น้อง มีอย่างหลายอย่างอยู่
พัก
มาเลาะหยังล่ะแนวใด
วันที่20วันนี้
เออวันที่20ใส่แล้วแนวซื้อ
ไฟกันที่ไหนล่อเลยเนาะ
ล่อก็ได้
เด้อพี่น้อง
เออพี่น้อง บักหอยเซอรี่ เซอรี่พี่น้อง ถุงเจ้าบาทละบักเซอรี่
50 บาท
50 บาท50 บาทพี่น้องผักก็มี
20 บาท
สมโบอยู่สายมีเงินมั่มอยู่บ่
20 บาท
โอ้ เงินออก
ยังมาถือกันมานะ มันกี่ได้แท้
เงินเดือนนะได้ออก โอ้ยสาธิตว่าเงินบ่ได้ถือมานำบ่ซั่น
กี่กาก
มายางเบิ่งซื่อได้บักษา เงินบ่ได้มางวดหน้าเนาะสาเนาะ บอกเพิ่นไว้แน่ว่างวดหน้าจังเอาเงินมาซื้อซอยว่าซั่น งวดนี้บ่มีเงิน บังเอิญมาแล้วบ่พอเงินบ่ได้พกเงินมานำ โอ้ยผักอีหยังมาใหญ่แท้มาล่ำใหญ่แท้
แก้วค่ะผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้วบ่แนวนี่
ค่ะ
ขายถึกๆพี่น้อง สวนเฮาอยู่ไสนี่สวนผักบุ้งปลูกเองบ่
จ้าผักปลูกเองค่ะ
ปลูกอยู่ไสเนาะสวน
บ้านฟังแดง
บ้านฟังแดงเอามีสวนติ อยู่เซิงใดเนาะ
นี่ล่ะ น้องตอนนี่ล่ะ
บ่โอ้หลายบ่อยู่อันเฮา
ไร่นึงค่ะ
ปลูกไร่หนึ่ง โอ้ยพาสาธิตไปส้มอยู่
ไปก็ไป
ไปส้มของคนปลูกอยู่บ่เคยเห็นเทื่อนะสาเนาะ
ไปเลยเด้อไปเลย
บ่
เจ้าจอที่เจ้าจอนั่นใหญ่
ใหญ่แล้วบ่
ผมล่ะ
โอ้ยแล้วจะพาสาธิตไปเบิ่งอยู่
ไปโลดไปเลย
อันนี้ก็ปลูกเองเบิดน้อยเนาะ
ค่ะ
โอ้บักพริกบักแตงปลูกเองเบิดพี่น้อง อันผู้ใดจัดการจัดงานเนาะ
ปลูกเองเด้อปลูกนี่ก็ปลูกเอง
ตลาดคลองถมบ้านท่าลาดบ้านท่าลาดพี่น้องของเสียป้อม
จะมีเจ้าของสวนหลายเด้อ
บ่มีเจ้าของสวนเนาะ ของปลอดสารพิษเนาะ ผู้ใดต้องการ
ไก่กับปลอดสาร
ไก่กับปลอดสารพิษเนาะ
ไก่บ้านไก่ปลอดสาร
นี่พี่น้องเพิ่นว่าไก่ปลอดสารพิษว่าซั่นบ่มีสารพิษ
ตากเด้อไก่บ่ได้กิน
โลจักบาทละไก่บ้านเฮานี่
ไก่บ้านเฮาโลละ
โลละ150พี่น้อง
ไก่บ้านเป็ดเทศก็มี
เป็ดเทพก็มีเนาะไก่บ้านก็มีพี่น้อง
สนใจโทรหาโลด
โทรหาเบอร์อันเจ้าของร้านชื่อว่าจังได๋ล่ะ
ยายตุก
ยายตุกเนาะ
ยายตุกไก่บ้านมา
เบอร์โทรด้วยซั่นเบอร์โทรเฮา
เบอร์โทร
บอกมาโลด
ให้นี่
บอกมาเลย
อะไรหรอวะ เดี๋ยวหาเบอร์โทรก่อน
นี่พี่น้อง ที่ไก่มันมีค่าพร้อม
097
เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ097
187
187
2917
2917
ยายตุกไก่บ้าน
ไก่ยายตุกไก่บ้านพี่น้องเพชรเทพไก่บ้านผู้ใดเป็นการเป็นงานเนาะ
บ้านตลาดบ้านตะเลียนบ้านให้ยอมไปเรียก
ไปผู้นัด ไปผู้หมองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ไก่บ้าน
เลยบ้านให้ยอมไปเลย
มาโลดพี่น้อง
บ้านตลาดก็มา
อันผู้ใดบ่เห็นเฮียนก็มาลัดตลาดโลดเนาะ มาลัดอยู่ตลาดพี่น้อง
เองรับซื้อพร้อม
โอ้ซื้อพร้อมซื้อโลเท่าไหร่ไก่น่ะ
ช่วงนี้โลละ90
โอ้ไก่เป็นๆมีชีวิตนี่เนาะ
จ้า
ผู้ใดต้องการขายไก่ก็โทรหาโลดเนาะเอามาส่ง
ไก่บ้าน
ไก่บ้านตุกใจตุกไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดต้องการจะขายไก่ ไก่มีชีวิตไก่สดๆนี่โลดโทรหาเพิ่นโลดโลละ90 บาท โอ้ฟังนี่ข่าอ่อนพี่น้อง เอาไปนึ่งใส่ปลาเนาะ นี่พี่น้องข่าอ่อน เพิ่นปอกให้เรียบร้อยพี่น้อง ฟังนี่ขนม ขนมไว้กินเล่นนะพี่น้องแล้วตัวเตงวิลีก็มีพี่น้อง โอ้ยเจ้ายางไปทางใดหรอกลบไปลบมาหม่องเก่าบ่
มันมีหมุง
มันเข้าบ่เป็นระเบียบเลย เนาะไปย่างก่อน
มันยางมากเลยมันดี
ย่างกับกลับเมื่อต่อไปไปหามันเสียงเพลง มันมีเพลง อันนี้ยังอันเครื่องในไก่เนาะ เครื่องในไก่ก็ปีกไก่พี่น้อง โลละ60 บาท แม่ค้ามาแต่ทางใดล่ะนะ แถวพังโคนนี่เนาะ เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังบ่ได้กินอยู่มาเสือเด้อพี่น้อง เครื่องในไก่พี่น้อง โอ้
ก้อยหนังเข้ม
ก้อยหนังเข้ม ถุงจักบาทละก้อยหนังเข้มเฮา ถุงละ30แซ่บไปแต่นายแต่ว่าบักสาวบ่มีเงินจักบาท
ปลาตอง
ลาบปลาตองก็มีใส่ละสาเงินน่ะมาแม่
10 บาท
บ่มี โอ้ยงั้นนัดหน้าเนาะสาเนาะเดี๋ยวนัดหน้าให้อุดหนุนเนาะ นัดนี่ผ่านไปซะก่อน
แตงกระ10 บาท
โอ้บักแตงก็ปลูกเองบ่
ปลูกเอง
ปลูกเองพี่น้องบักแตงปลูกเอง ปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อ ผักสดๆเด้อไปกินกับลาบพี่น้อง ผักบุ้งแก้วผักบุ้งแก้วมัดจักบาทละยาย
10 บาท
มัดละ10 บาทเนาะ อันนี้ปลาแห้ง ปลาหยังละยายอันนี้
ปลาซิ่วปลา
โอ้ปลาซิ่วเนาะ
ใส่หม้อ
จานละ10บ่
จานละ50 บาท
โอ้จานละ50 บาทเราผิดพี่น้อง <laughs> เนาะอัน10 บาทมันเกลี้ยงตัวโดนแล้วผักพริกก็มีพี่น้อง โอ้นี่ต้มเรียบร้อยพร้อมกินเนาะ ถุงละ20 บาท สาธิตอื่นอะไรอีกอย่างก็บ่มีเงินซื้อ บ่ได้เอาเงินมานำเนาะ เดี๋ยวนัดหน้าจังอุดหนุนนุสาเนาะ นัดหน้านัดหน้าพี่น้องนัดหน้า อันนี้ฟังนี่มักแตงพี่น้องป๊าดเราจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย ขายเป็นกองเป็นกองบ่นี่ โอ้กองละจักบาทละนี่ กองละเศร้าละเศร้า ปลูกเองหรือรับเพิ่นมา ปลูกเองพี่น้องปลูกสดๆจากสวนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดต้องการละมาโลดพี่น้อง โอ้ขายขาดขายเบิดแล้วบ่คือแป่นไปลายอยู่คือยังบ่ขึ้น บ่ นึกว่ามันขายเกลี้ยงเบิดก่อนหมู่บ่แม่นเนาะ โอ้ขนม หน่อไม้ก็มีพี่น้องหน่อไม้หยังหน่อไม้สดๆเลยนี่ ขนมหยังล่ะเขาเอิ้นนี่
ทาโกยากิจ้า
ฮะ
ทาโกยากิ
โอ้ขนมญี่ปุ่นพี่น้องทาโตโยกิว่าซั่น มาเป็นแต่กินแต่ซา โอ้ย ห่อละจักบาทล่ะนี่
กล่องละ20 บาท
กล่องละ20 บาทพี่น้อง เป็นขนมฝรั่งญี่ปุ่นเนาะ ญี่ปุ่นแต่ว่าบักษาบ่มีเงินอุดหนุนดอกเดี๋ยวนัดหน้าจังมาซื้อซอย ฟังนี่ไข่พี่น้องเพิ่นขายไข่ ไข่สดๆพี่น้อง ไข่สดๆ ไข่ไก่100%พี่น้อง โอ้ ไข่สดๆเนาะ ถุงละ40 บาทพี่น้อง ขนมก็มี มาแต่ไสเนาะร้านไข่เฮา
อยู่บ้านฟังแดง
บ้านฟังแดงเนาะโอ้อยู่บ้านฟังแดงนี่จ้ะ เจ้าคนอยู่ภาษา ฮะ คือว่าอยู่ไกลแถวบ้าน
คนจะเพิ่นบ่รู้จัก
บ่
เพิ่นคนดัง
โอ้คนดังแล้วบ่ฮู้จักเนาะ <laughs> เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะได้ไข่ก็มาซื้อพี่น้อง คลองถมบ้านท่าลาดพี่ละ สาวลอตเตอรี่ก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่พี่น้องคุณ โอ้นั่นน่าจะมาเบิ่งไหมพี่น้องว่าซั่น
ครับ ยายยัง อยู่นานๆนานๆไปแล้วเด้อจัง มาก่อน
พ่อกสาธิตอีกเด้อพี่น้องเด้อ ก็กดติดตามไว้แม่นบ่
กดติดตามไว้นี่นะครับเด้อ อย่าลืมกดฝากกระดิ่ง
กดมากระดิ่งให้นำเนาะ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อ
มาแบบนี้ที่